สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้เจ้แดงสิโทรเอาหวยน้ำน้ำทิพย์เนาะน้ำทิพย์ก็เข้ามาแปดเก้างวด มาหลุดสองงวดแล้วค่ะท่านผู้ชม หลุดสองงวดแล้วนี่งวดที่สามสิหลุดบ่เนาะอ้าวปอเปียะอย่าเสียงดังเด้อลูกเด้ออยู่กับหลานหน่อยสองคนหลานใหญ่ไปโรงเรียนละค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจ๊แดง แล้วก็ <coughs> ใครสนใจครีมก็ทักมาด้วยค่ะ ครีม night cream day cream พร้อมสบู่หนึ่งเซตนะคะ ราคาพันสามร้อยห้าสิบบาท ฟรีค่าส่ง ฟรีค่าปลายทาง ฟรีค่ากล่องเนาะค่ะ เอาแต่เนื้อครีมล้วนๆเลย ส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรเข้ามาทางไลน์เนาะค่ะเนาะตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้นะจอนี้นะคะเนาะใครสนใจก็ทักมาได้ส่วนจับเงินจับทอง ใครสนใจก็ทักมามีจับโทนด้วยมีสิงเปลือยด้วยเนาะจับคู่ก็คู่หนึ่งพันสองร้อยบาทถ้วนรวมค่าส่งเนาะค่ะเนาะถ้าเอาหนึ่งชิ้นก็หกร้อยเอาหนึ่งตัวก็หกร้อยเก้าเก้าเนาะค่ะเนาะมีผลด้านโชคลาภค้าขายเป็นความเชื่อเนาะค่ะเป็นความเชื่อใช้วิจารณญาณแต่ว่าความเชื่อทำให้เรารวยเปิดโอกาสทุกอย่างเนาะคู่กับคนไทยมาหลายหลายลาฟ้าลาปีตะบันพระบุรุษเนาะค่ะเนาะสวดคาถาบ้างอะไรบ้างเนาะก็ผู้ใดสนใจก็ทักมาตามเบอร์โทรขึ้นให้หน้าจอเนาะค่ะเนาะก็ส่งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรมาให้ด้วยฟังน้ำกันว่าน้ำทิพย์สิบอกเท่าตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชมแต่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเด้อให้กำลังใจเจ๊แดงบ้างช่วงนี้บ่ค่อยสำบายค่ะไม่ได้ออกไปข้างนอกเออไม่ค่อยสบายเป็นเวียนค่ะเป็นเวียนหัวอยู่ซื่อกับเป็นพักผ่อนน้อยมั้งคะพักผ่อนนอนดึกมาเป็นสิบกว่าปีแล้วค่ะหกทุ่มนอนหกทุ่มนอนเป็นตั้งสี่สิบกว่าปีเนาะค่ะเดี๋ยวนี้เวลาเรานอนลงไปบ้านจะหมุนเลยเวลาเราลุกขึ้นบ้านก็จะหมุนแต่เวลาปกติอย่างนี้ไม่เป็นอะไรไม่บเวียนเนาะค่ะเนาะบเวียนบเวียนแต่วันก่อนมันจะรู้สึกหนักหัวแล้วก็ปวดหัวก็ได้ไปหาหมอแล้วกินยาแล้วนะคะไปฉีดยาแล้วก็ดูอาการอยู่ก็ยังมีนิดๆหน่อยๆคือเก่าค่ะท่านผู้ชมก็เลยบ่ได้ออกไปไสเนาะค่ะให้เดือนสกาวกับพระหัตถ์ตามให้เนาะค่ะเนาะทุกที่ทุกทางเนาะตามด้วยกัน <laughs> พุ่นละปูอันปูบ้านนั่นโคกเนาะค่ะเพิ่นก็ให้หาหามาหวดก่อนจำได้บ่ศูนย์ห้าห้าน่ะเนาะโอ้ยผิดแต้มเดียวสี่ห้าเนาะท่านผู้ชมเอาฝากกดไลค์กดแชร์ไปแล้วคุยกับน้ำทิพย์เบิ่งเนาะค่ะเนาะน้ำทิพย์
ฮะ
ได้ได้หรอบ่เลขได้ตัวใด
อ๋อป้ามาซื้อมาไป
จ้า
ได้ละจ้ะ
ค่ะตัวใด
มันลงว่ามันเข่าเข่าตะเล็กวิ่งในปานมันจับคู่ให้มันจับคู่บ่ถือ
อืมแม่นอยู่
ไหนตะเล็กวิ่ง อ่ะเนี่ย
จ้ะ
ไอ้ตัวมันตัวของมันมีอันเจ็ดป่ะ ตัวเด่นเป็นเจ็ด
เด่นเด่นเจ็ดบ่
จ้า
เด่นเจ็ด
จ้าแล้วก็ ตัวไอ้นั้นมันมันมีร่องตัวเก้าละศูนย์
เด่นเจ็ดตัวเดียวบ่
เป็นเจ็ดตัวเดียวแต่ตัวร่องของมันเป็นเก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
จ้า
ตัวรอง
จ้า
จับคู่บ่บัดนี้มีมีสามตัวเท่านั้นบ่งวดก่อนมีสี่ตัวตลอดนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย มันคนละตัวกับพ่อนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคนละหนาเปล่าเขาตัวตัวคนละหนา
อืม
อู้ตัวพี่ตัวเฮ็ด ดูพี่ป่ะเดี๋ยว ตัวเด่นของโน้นน่ะดูพี่มันจะมีอัน ตัวเด่นน่ะเป็นเจ็ดอยู่แต่ว่าตัวรองมันจะเป็นศูนย์เป็นสามเป็นแปด
เด่นเจ็ด
จ้า
ตัวละเอาล่องสามตัวคุณบ่
จ้า
อ๋อ ล่อง ล่องตัวใดก่อน
มีศูนย์มีสามแล้วก็เจ็ดป่ะเฮ้ยมี
ศูนย์
แปดบ่ผิด
โอ้ยเนาะ ล่องศูนย์
สามแล้วก็แปด เด่นเจ็ด
เด่นเจ็ดล่องหยัง
มีศูนย์มีสามแล้วมีแปดป่ะ
แปด
จ้า
อ๋อแค่นี้เนาะสี่ตัว
จ้า
จับคู่ตัวใดตัววันนี้
ของหนูที่หนูจับไปใส่พ่อของหนูอัน เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์
ศูนย์สาม
ศูนย์สาม
แปดห้า
แปดห้า
แปดสาม
แปดสาม
จ้า ตัวกันของหนูจะเป็นตัวเบิ้ลใบตัวตัวเบิ้ลใบเจ็ดเจ็ดที่หนูให้พ่ออ่ะ
เจ็ดเจ็ดดิ
จ้า
อ๋อ ถ้ามาเบิ้ลมาเบิ้ลเจ็ดเจ็ดแปดห้านี่มาทุกงวดเลยเนาะ
จ้า
อ๋อ
นี่อย่ามันมาลอยออกก็จะ
เออลอยออกสี่ห้าลอยออก อืม
จ้า หายงวดอีกนึงมันมาออกอีกงวดหนึ่ง
เนาะ โอเค
นึกว่าเห็นนึกว่าป้าจะบอกเพราะว่าเห็นมันจับคู่หายมันมันมันบ่เข้ามาสองงวดแล้วนะก็เลยนึกว่าป้าก็จะบ่เอาแล้ว
อ๋อ เอาอยู่ไอ้เจ็ดเจ็ดสิเป็นเจ็ดแปดก็ได้เด้เนาะ
จ้าแต่คนมามักจับอันนี้
เป็นเจ็ดแปดได้เบิด
อันนี้ตัวที่ที่หนูจับไว้คือว่าตัวตัวลงมักไงป้าแต่ว่า
อืม
ป้าเดี๋ยวยังใส่ก็ได้
เจ็ดแปดใส่ของไม่ป่า
อืม
ตัวเด่นเด่นตัวใดเด่นตัวใดของตัว
แต่ถ้านี้ แต่ถ้าเนียน ตัวเรียนของหนูบอก
อืม
ตัวเล่นของหนูที่น้องมากับน้องมากับไอ้ก็อย่าเล่นน้องมากับไอ้เจ็ดสาม
เจ็ดสามเจ้า
จ้า
ทำอะไรอยู่ครับ นะ โอเค
อืมมันดื้อแท้เตอคุยกับยายอยู่
งวดก่อนสี่หาเนาะมาออกน้ำกลนเนาะ
จ้าที่หามันหลอก้ตามรางป่า
โอ ขันออกตั้งงวดผลก็ได้รวยเลยกินนมแล้ว งวดนี้ก็
มันมาลอยออกที่หลัง มันเข่าแต่เหล็กวิ่งแล้วคู่โตดสองเก่ามันก็ไปเป็นคู่โตด
เนาะ ครับครับครับ โอเค โอเคแค่นี้ละ
จ้า
จ้าขอบใจหลายๆจ้า
จ้า
โอ้ยท่านผู้ชม พิจารณาเป็นแนวทางด้วยค่ะว่าเขาว่าสองงวดแล้ว งวดก่อนให้เด่นซีเด่นหามาออกงวดเมื่อกี้นี่เนาะ มาออกงวดเมื่อกี้นี่ ออกแตะน้ำก้นงวดนี้เจ็ดค่ะท่านผู้ชมวิ่งเจ็ดเจ็ดรู้สึกว่าจิมาแห้งมากถูกเจ้าเนี่ย เนาะคืองวดก่อนมาหาหาก็ออกอยู่ว่า แต่งวดก่อนๆมาหาบ่มาเอาซีมาแทนเป็นหนึ่งซีงวดว่าเงินเดหา หามันก็แต่ออกตัวใดคนรวยหมดแต่มาออกซีหานี่โอ้ย ผู้ใดก็วานมาอย่างบ่เคยมาหลายปีแล้วเนาะค่ะ พิจารณาเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อเนาะค่ะเนาะแคปหน้าจอไว้หวยน้ำทิพย์ถูกมาแปดงวดเก้างวดงวดที่สิบสิบเอ็ดไม่ถูกในงวดที่สิบสอง สิเข่าอีกบ่ วิเคราะห์วิจารณ์เป็นแนวทางน้ำกัน เจ็ดสาม จัดไว้แล้วนะเจ็ดศูนย์ตรงกับปูทุดง แปดห้าตรงกับหลายเจ้า แปดห้าเสี้ยนชัยยาว่าบ่มาน้ำกันเด็ดขาด นะ เจ๊แดงว่ามักเจ็ดแปดมากกว่าเจ็ดแปดแล้วค่ะท่านผู้ชม เจ็ดศูนย์เจ็ดสามเจ็ดแปด เจ็ดสามเจ็ดศูนย์สามศูนย์มาจากไสโอมาจากนี่ ถ้าสิมาจากนี่ก็น่าจะเป็นศูนย์แปดนะมันสามแปดนะ เออเป็นแปดสาม ขาดขาดตั้งแต่ศูนย์แปดเนาะ บ่บ่มี เจ็ดเจ็ดเก้าเจ็ดแปดนี่เจ๊แดงจับให้เลย เจ๊แดงจับให้เลย เนาะ ก็ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเด้อค่ะเด้อ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อมักตัวใดก็จัดคันว่ามักก็บ่จัดเนาะค่ะท่านผู้ชมจะตามใจท่านเงินอยู่ในกระเป๋าท่านนะคะ เนาะ น้ำทิพย์สระแก้ว จะให้เป็นแนวทางมา ดีแล้วล่ะค่ะทุกครูบาอาจารย์ทุกที่ทุกสำนักเพื่อนให้ข้อมูลเอามาเนาะบางครั้งก็ถูกด้วยบางครั้งก็ไม่ถูกด้วยของมันไม่แน่ไม่นอนเนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมก็เห็นแล้วเนาะเลขน้ำทิพย์เนาะเด่นเจ็ดรอง เก้าโอ้ย โอ้ย เอาหวยน้ำทิพย์กับเบิ้งแล้วเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะแคปหน้าจอไว้แล้วเนาะเด่นเจ็ดรองศูนย์สามแปดจับคู่เจ็ดสามเจ็ดศูนย์ศูนย์สามแปดห้าแปดสาม กันเจ็ดเจ็ดบ่มักตัวใดก็ซื้อบ่ชอบตัวใดก็ตัดออกเนาะตัวไหนที่โดนใจเราคิดว่าจะมาเอาไปเปรียบเทียบกับท่านอื่นตรงกันไหมถ้าตรงก็จัดเลยเนาะค่ะเนาะตัวไหนมาแรงเจ็ดรู้สึกว่าจะมาแห้งเนาะค่ะเนาะ รู้สึกมาแห้งเอาขอให้ท่านผู้ชมโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปด้วยกันในงวดหน้าสุขภาพพลานามัยแข็งแรงเนาะค่ะเนาะมีสติปัญญาในการ หาเงินหาทรัพย์แล้วก็ หาตัวหนุนตัวโชคด้วยค่ะที่จะจับเงินจับทองเรานี่แหละไปเสริมดวงเนาะค่ะเนาะสวดมนต์ภาวนาอธิษฐานนะคะอย่าได้ขาดเนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเด้อค่ะเด้อขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ